มันคงจะดีใช่ไหมล่ะคะ ถ้าบ้านของเรามาอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เพียบพร้อมไปด้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์สุดๆ ทั้งร้านค้า ปั๊มน้ำมัน ตลาด โรงพยาบาล ทางด่วน แล้วก็สนามบิน ทุกคนคะ วันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Treasure Home เป็นโครงการทาวน์โฮมจาก Developer ที่ชื่อ Patco Group ค่ะ ซึ่ง Patco Group เนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครเคยศึกษาบริษัทในเครือเขามานะ จะรู้เลยว่าเขาค่อนข้างเก๋ามากในย่านตะวันออก คือตั้งแต่บางนาตราด สมุทรปราการ ฉะเชิงเทราแล้วก็พื้นที่ชลบุรีเขาเรียกได้ว่าเป็นมือฉมังเลยทุกคนสำหรับโครงการ The Treasure Home เนี่ยนะคะอ้อมว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ สามสิบ กว่าๆของ Patco Group เขาได้แล้วล่ะ สำหรับตัวทาวน์โฮมของที่นี่นะคะ ทุกคนจะมีทั้งหมดสอง type ด้วยกัน เรียกกันง่ายๆเลย ก็จะมีแบบหน้ากว้าง ห้า เมตร กับแบบหน้ากว้าง หก เมตร แบบหน้ากว้าง ห้า เมตรเนี่ยจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถ ส่วนแบบหน้ากว้าง หก เมตร จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถทุกคน วันนี้ค่ะอ้อมจะพาทุกคนมาดูแบบหน้ากว้าง หก เมตร ซึ่งก็คือหลังที่อ้อมยืนอยู่ตรงนี้นี่เอง หน้าตาจะเป็นยังไงทุกคนเข้าไปดูพร้อมอ้อมกันนะคะ แบบหน้ากว้าง หก เมตรเนี่ยนะคะทุกคนพื้นที่ใช้สอยเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางเมตร พื้นที่ดินเนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะทุกคน พอเราเข้ามาถึงในบ้านเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหน้าบ้านเขากว้าง ด้วยความที่หน้าบ้านมันกว้าง หก เมตรนะเนาะเขามีพื้นที่ใช้สอยในส่วนของ living area เนี่ยเยอะมาก ถัดจาก living area ค่ะทุกคน ทุกคนก็จะมาเจอกับโซน dining ค่ะ โซน dining เนี่ยเขาทำไว้สำหรับโซนรับประทานอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาทุกคนซื้ออ่ะต้องบอกก่อนว่าทุกคนได้บ้านเปล่านะคะ มันจะไม่ได้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ ทุกคนสามารถจัดฟังก์ชันเป็นห้องอะไรก็ได้ จะมาทำเป็นมุมทำงานก็ได้ ถ้าสมาชิกครอบครัวไม่ได้เยอะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับโครงการนี้ค่ะทุกคนก็คือตรงหลังบ้าน นี่ทุกคนตรงหลังบ้านนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นที่ที่ทาวน์โฮมทุกที่มีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าของที่นี่ค่ะเขาปูกระเบื้องที่พื้นตรงหลังบ้านไว้ให้ เขาใส่ใจมากๆเลยทุกคน แล้วก็ที่สำคัญตรงฝั่งนู้นนะคะ ของโซนหลังบ้านเนี่ยเขามีทำระบบน้ำไว้สำหรับครัว ไว้สำหรับโซนซักล้าง นอกจากจะปูกระเบื้องไว้ให้แล้ว ลงเสาเข็มไว้ให้ด้วยสำหรับเผื่อแบบทุกคนจะต่อเติมเป็นครัว แล้วก็อยากตีหลังคา อยากจะทำเป็น terrace นั่งเล่น สามารถทำได้สบายๆเลย แข็งแรงแน่นอน ไม่มีวันทรุดทุกคนทีนี้อ้อมจะพาทุกคนมาดู สี่ ห้องนอนของเขาเนี่ยหนึ่งห้องเนี่ยคืออยู่ชั้นล่าง อีก สาม ห้องเนี่ยอยู่ชั้นบน ซึ่งห้องชั้นล่างเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านจะทำห้องนี้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าช่วงนี้ work from home ใช่ไหมคะ เป็นอ้อมว่าคงทำเป็นห้องทำงาน หรือจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องดนตรี ห้องอะไรก็ได้ ห้องเลี้ยงเด็กทำได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ได้อึดอัดเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีหน้าต่างที่เชื่อมต่อไปกับหลังบ้านได้ทุกคน แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดมีคนนอนชั้นล่างจะไม่มีห้องน้ำใช้ ตรงนี้ค่ะเป็นห้องน้ำสำหรับพื้นที่รวม ห้องน้ำแขกไปด้วย แต่ว่ามันไม่ได้ทำเป็น powder room ไง เพราะว่าเขามีติด shower ไว้ให้ เผื่อเผื่อเผื่อไว้เผื่อสำรองว่า เอ้ยอาจจะมีคนนอนข้างล่างแล้ว มันจะไม่สะดวกหรือเปล่า ถ้าต้องขึ้นไปอาบน้ำข้างบน ทางโครงการเขาก็คิดเผื่อไว้แล้ว เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ห้องนอน master บอกเลยว่าอลังการมาก พอเราเดินขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ mood มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอบอุ่นขึ้นมานิดนึง เพราะว่าอะไรข้างล่างทุกคนจะเห็นมันจะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เนาะ มันก็จะดูแบบโอเคแข็งนิดนึงไว้สำหรับการรับแขกสมบุกสมบัน พอขึ้นมาข้างบนทุกคนจะมันจะเป็นวัสดุปูพื้นไม้แล้วค่ะ เขาใช้ เอส พี ซี เนาะ เอส พี ซี อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันกันปลวกกันความชื้น เขาป้องกันไว้ให้แล้วค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัว พอขึ้นมาถึงห้องแรกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือห้องแรกของชั้นสอง หรือว่าห้องที่สองของตัวบ้าน นี่ห้องตัวอย่างเขาทำไว้เป็นห้องนอนสำหรับเผื่อใครคิดว่าเอ้ยมีสมาชิกในบ้านหลายคนมันจะนอนได้หรือเปล่า ห้องแบบมันดูไม่ได้ใหญ่อะไรเลย เขาวางไว้ให้เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่วางไว้ให้ด้วย อยู่ได้ค่ะทุกคน มีโต๊ะเครื่องแป้งอีก ทุกคนจะทำเป็นห้องทำงานก็ยังได้นะ แต่ถ้าใครทำเป็นห้องนอนอ้อมก็บอกเลยว่าไม่อึดอัดสำหรับลูกๆหลานๆไม่อึดอัดแน่นอน แล้วก็มีหน้าต่างไว้ให้สำหรับตรงนี้ด้วย เพื่อที่ว่าอากาศมันจะได้โฟลว์เขาระบายอากาศให้เนาะ หน้าบ้านหลังบ้านสามารถแบบหืมเขาติดหน้าต่างไว้เยอะมากทุกคน อากาศมันจะไหลเวียนได้ตลอดเวลา อันนี้ก็คือห้องที่สองสำหรับชั้นบน แล้วก็ห้องที่สามสำหรับตัวบ้านเนาะ มันจะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงตามความรู้สึกอ้อมนะ มีหน้าต่างไว้ระบายอากาศเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็จะจัดฟังก์ชันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ หวานหวานมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดนึง แต่อ้อมมองว่าตรงเนี้ยจริงๆถ้าเกิดจะวางเตียงห้าฟุตมันยังวางได้อยู่นะ เพราะว่าเออความรู้สึกอ้อมมันมันเหมือนกับใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นี่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเออมันอยู่ได้สบายๆสามห้องนอนข้างบนกับทาวน์โฮมราคาสองล้านกว่าๆเนี่ย ได้อยู่อ่ะ เออถือว่า work เลย แต่ว่าสองห้องเมื่อกี้นะคะ ถ้ามันมีคนอาศัยอยู่จริง ทุกคนต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้นะ ก็คืออันนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้รวมสำหรับสองห้องเมื่อกี้ค่ะ ห้องน้ำชั้นสอง ทุกคนนี่คือวัสดุที่ทุกคนจะได้จริงเวลาซื้อนะ อ้อมบอกไปแล้วว่าบ้านหลังนี้ขายเป็นบ้านเปล่าเนาะ ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ แต่ดูทุกคนกระเบื้องของห้องน้ำเขาเขาทำไว้สวยมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือทุกคนจะได้แบบหน้าตาแบบนี้ยกไปเลย ทุกคนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อาจจะกั้นโซนเปียกโซนแห้งแค่นั้น แค่นี้ก็คือสวยแล้ว และสำหรับห้องสุดท้ายค่ะทุกคนห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนของคนจ่ายเงิน มันต้องสมศักดิ์ศรีอยู่แล้วสำหรับทุกหลัง ทุกคนนี่ อใหญ่มาก ใหญ่มาก ทุกคนถ้านึกไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหน หน้ากว้าง หก เมตรของตัวบ้าน Master Bedroom ได้ความกว้าง ยาวๆ หก เมตรเลย แต่บ้านตัวอย่างอ่ะเขามีขั้นไว้นิดนึงเผื่อแบบใครจะตั้งทีวีอะไรอย่างนี้เนาะ ระยะมันจะได้ไม่ไกลเกินไป แต่ทุกคนคะตรงนี้พอเรากั้นไว้ ตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนสามารถทำ walk in closet ได้เลย ทุกคนทาวน์โฮมราคา สอง ล้านอ่ะ แล้วแบบมี walk in closet แบบโหอย่างเงี้ย แล้วดูเขาดันประตูทุกคนเขาดันช่องแสงประตูเขาทำสูงมากเนี่ยทุกคนแล้ววัสดุนี่ไม่ธรรมดานะคะ เราสามารถแบบเปิดระเบียงออกไปพักผ่อน นั่งเล่นประตูเก็บเสียงด้วยนะคะ เพราะเมื่อกี้อ้อมเปิดไปไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงรถหรือเปล่า พอปิดปุ๊บเงียบกริบ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำสำหรับ Master Bedroom นะคะ มีมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศ ระบายความชื้น เปิดช่องแสงเข้าคือง่ายๆเลย บ้านหลังนี้อยู่ยังไงก็ไม่อึดอัดแน่นอน ที่สำคัญวัสดุที่เขาใช้อะค่ะ เกือบทุกชิ้นเนี่ยเป็นวัสดุจาก เอส ซี จี สำหรับโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างสำเร็จรูปหรือที่เราเรียกว่า precast ของ เอส ซี จี เหมือนกัน เรียกได้ว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยใส่ใจคำนึงถึงเจ้าของบ้านแบบจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลที่อ้อมพาเดินดูวันนี้คืออ้อมมองว่าโครงการนี้คือเขาค่อนข้างออกแบบ แล้วก็รวมถึงเลือกวัสดุให้เราสามารถอยู่ได้จริง คืออ้อมเชื่อว่าลูกบ้านของที่เนี่ยพื้นที่มันไม่ใหญ่ก็จริง แต่ว่าจากที่อ้อมแบบเดินรีวิวพาทุกคนดูเนี่ยรวมถึงว่าอ้อมอะคิดว่าคนที่ซื้อโครงการนี้เข้ามาอยู่ยังไงก็รู้สึกไม่อึดอัด พื้นที่ไม่ใหญ่แต่มันไม่อึดอัดอะทุกคน <laughs> พอนึกภาพออกหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตรงหน้าต่างช่องส่งช่องแสงอะไรเขาจัดฟังก์ชันไว้ให้ดีมากๆค่ะทุกคน แล้วอ้อมขอย้ำกันอีกทีแบบบ้านสอง type เนาะแบบบ้านหน้ากว้าง ห้า เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ พื้นที่ดินเริ่มต้น สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบสอง ตารางเมตร ส่วนแบบบ้านหน้ากว้าง หก เมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบหก ตารางเมตร ทั้งโครงการนะคะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูนิต ตอนนี้ยังขึ้นไม่ครบนะคะ ถ้าครบแล้วก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละ ไม่เกินไปมากกว่านี้ แล้วก็ถนนในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆ คือไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกก็แน่นอนมันไม่อึดอัดทุกคน ส่วนทำเลของที่นี่นะคะก็ไม่เบา เพราะว่าตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสามสิบสี่เลย เข้าซอยมาแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตร ก่อนถึงซอย ห้าร้อย เมตรเนี่ยจะเป็นตลาดนำไทย มีทั้งอาหารสด อาหารสำเร็จรูป มีครบอุดมสมบูรณ์สุดๆ ถัดไปอีก แปดร้อย เมตร จะเป็นปั๊มน้ำมันค่ะ ปั๊มปตทที่แพทโก้กรุ๊ปเขาเองแหละ เขาก็ตั้งใจสร้างเพื่อมา support โครงการที่เขาจะงอกบริเวณนี้ขึ้นมาเนาะ เค เอฟ ซี Pizza เอส แอนด์ พี Banana ไอ พี ร้านค้าต่างๆ คืออุดมสมบูรณ์สุดๆเลย นิคมอุตสาหกรรมเวลโกอยู่ห่างไปแค่ สอง กิโลเมตร ถ้าเกิดใครทำงานอยู่แถวๆนั้นอ้อมก็มองว่า work มากๆสำหรับโครงการนี้ ทางด่วนบูรพาวิถีค่ะ ห่างไปแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ ทุกคนเขาระบุไว้ว่าเริ่มต้นอยู่ที่ สอง ล้านต้นๆ ก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สอง ล้านต้นๆ สอง ล้านกลางๆ แล้วแต่โปรโมชั่นของช่วงนั้นๆ เพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นเกือบจะตลอดเวลา แล้วก็จะมีโปรโมชั่นแบบหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนของแถมเปลี่ยนส่วนลดบ้างอะไรบ้างแบบจัดเต็มจุกๆตลอดเวลา ทุกคนต้องลองเข้ามาดูเนาะ ถ้าใครสนใจลองเข้ามาติดต่อ ลองเข้ามา survey มาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบ้านจริงของเขาดู แล้วก็ดูว่าโปรโมชั่นช่วงนั้นๆน่ะมันจะจุกแค่ไหน <laughs> มันจะจัดเต็มแค่ไหนเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อ The Treasure Home ไปดูได้นะคะทุกคน อ้อมแนะนำเพราะว่า Patco Group เนี่ยจริงๆแล้วอ้อมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยแหละ โครงการเขาเก่าแก่มาแบบขนาดนั้นจริงๆทุกคน ลองเข้ามาดูกันนะคะ อย่าลืมนะ อ้อมย้ำตลอดเลยว่าถ้าเกิดใครจะตัดสินใจซื้อบ้าน ต้องเข้ามาดูของจริง เราซื้อออนไลน์ไม่ได้นะตัวบ้านเนี่ย แล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ The Treasure Home ด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อ้อมเข้ามาถ่าย เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้ทุกคนดูกัน วันนี้อ้อมไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย